สวัสดีค่ะเด็กๆป ห้าทับห้าทุกคนนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะลูก เดี๋ยวรอเพื่อนอีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรอเพื่อนอีกสักครู่เนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลงแบบฝึกหัดนะคะ ในเรื่องก้าวให้ไกลไปให้ถึงให้จบนะคะลูกให้จบตรงจนถึงคัดลายมือนะคะ แล้วเราก็จะมาพูดถึงเนื้อหาของการสอบปลายภาคนะคะ ที่จะสอบในวันที่สี่นะคะลูกสี่ตุลาเนาะในภาษาไทยของเราจะมีข้อสอบอยู่ สี่สิบ ข้อด้วยกันนะลูก สี่สิบ ข้อด้วยกัน เดี๋ยววันนี้ครูจะมาบอกแนวนะคะว่าเอ่อเนื้อหาข้อสอบของเราเนี่ยจะออกเรื่องอะไรบ้าง เด็กๆก็จะได้มีเวลาในการทบทวนนะลูก เวลาในการทบทวนหนังสือนะคะ หรือเวลาเรียนออนไลน์อีกหนึ่งสัปดาห์ก็คือสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆเราจะเรียนจนถึงวันศุกร์ที่หนึ่งเลยนะคะ ในภาคเรียนที่หนึ่งนี้นะ เสร็จแล้วในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยเราก็จะสอบ เราก็จะสอบกลางปลายภาคนะคะ เด็กๆปลายภาคเนาะเดี๋ยวในขณะที่รอเพื่อนเดี๋ยวคุยขออนุญาตแชร์ แชร์แนวการสอบให้เด็กๆดูก่อนแล้วกันนะคะส่วนเนื้อหาการสอบนะ เด็กๆสามารถไปติดตามได้นะคะลูกไปติดตามได้ในเพจของโรงเรียนนะคะว่าเนื้อหาของแต่ละวิชาเนี่ยออกอะไรบ้างนะคะ ออกอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้คุยจะมาขอพูดถึงแนวปฏิบัติในการสอบปลายภาคนะคะลูกเป็นการสอบในรูปแบบของออนไลน์นะคะอ่าในรูปแบบออนไลน์ก็คือกำหนดวันที่สอบก็คือวันที่สี่ สี่ถึงวันที่สิบตุลานะคะสี่ถึงสิบตุลาอ่าในช่วงที่เด็กๆสอบเนี่ยเด็กๆต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะพวกคอมพิวเตอร์โทรศัพท์แท็บเล็ต iPad อะไรก็ได้ที่เด็กๆมีนะลูกรบกวนก็คือชาร์จแบตให้เรียบร้อยเนาะก่อนจะลงมือทำข้อสอบนะลูกเพราะว่ามันอาจจะใช้เวลาค่อนข้างจะนานในการสอบในแต่ละรายวิชาดังนั้นแบตโทรศัพท์แบตคอมพิวเตอร์อ่ะอันนี้ก็คือเตรียมเตรียมให้พร้อมนะคะเตรียมให้พร้อมและทีนี้สอบยังไงก็คือสอบในลิงก์ของ Google Form เหมือนกับที่พวกเราเคยเข้าสอบนั่นแหละอย่างรายวิชาของปุ๋ยเนี่ยก็ใช้ในการสอบ Google Form ทุกครั้งที่สอบเก็บคะแนนเด็กๆเด็กๆน่าจะไม่มีปัญหาใช่ไหมคะลูกก็คือแค่เข้าไปที่ลิงก์เฉยๆแล้วก็ทำข้อสอบนะคะอ่ะแล้วลิงก์จะส่งไปตอนไหนลิงก์จะส่งเข้าในกลุ่ม ไลน์ Official นะคะไปดูซิว่าผู้ปกครองเนี่ยอยู่ในกลุ่ม ไลน์ Official ป ห้าทับห้าหรือยังนะคะถ้ายังเนี่ยเราจะไม่ได้ข้อสอบมาทำกับเพื่อนนะลูกกลุ่ม ไลน์ Official นะคะอ่าห้องเรียนเนาะลิงก์ก็จะส่งเข้าไปในวันที่สี่นะลูกในวันที่สี่นะคะน่าจะส่งเข้าไปเกือบครบทุกรายวิชาเด็กๆสามารถเลือกทำได้เลยนะลูกเลือกทำได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้พอเวลาเราเข้าไปทำข้อสอบนะคะลูกในแต่ละรายวิชานะคะ จะให้ทำข้อสอบได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ครั้งเดียวเท่านั้นไม่จำกัดเวลาอ่าอย่างสมมุติว่าจะสอบวิชาภาษาไทยเนี่ย วันที่สี่อ่าสอบวิชาภาษาไทยก่อนดีกว่าวิชาแรกนะคะ ก็จะเข้าไปทำข้อสอบในรายวิชาภาษาไทยอ่าทำได้ จะทำสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ว่าไป แต่ว่าในแต่ละลิงก์ข้อสอบอ่ะคือเข้าไปทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะลูกครั้งเดียวเท่านั้นเนาะอ่าดังนั้นถ้าเราจะสอบวิชาอะไรเราก็ดูให้ดีๆก่อนนะคะลูกก็คือสอบได้แค่ครั้งเดียวนะอ่าทีนี้นักเรียนที่เข้าสอบนะคะ ก็คือจะเข้าสอบได้ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบเลย ส่วนหลังจากวันที่สิบไปแล้วนะคะ จะไม่สามารถเข้าสอบได้อีกนะ ระบบจะปิดอัตโนมัตินะคะ เด็กๆเนาะดังนั้นเด็กๆต้องแบ่งด้วยนะคะเอ่อเราจะสอบทุกรายวิชาเลยนะคะ จะมีประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง รายวิชาด้วยกันนะคะลูกอ่าแสดงว่าเยอะพอสมควรนะ ประมาณ สิบสาม รายวิชาได้นะคะ คณิตไทย คณิตอ่าภาษาไทย คณิต วิทย์ อังกฤษ สังคม ประวัติ สุขะการงานดนวิทยาการคำนวณ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร Math Oligo Grape Seed คือ คือมีทุกรายวิชาลูก ประมาณ สิบสาม รายวิชาได้นะ อ่า สิบสาม รายวิชาได้ แต่ช่วงเวลาสอบก็คือ เจ็ด วัน เจ็ด วันค่ะลูก เจ็ด วันเต็มที่เลยนะคะ เราจะสอบเวลาไหนก็ได้นะลูก เจ็ด วันเต็มที่เลยนะ อ่า แล้วแต่เราจะเข้าไปสอบนะคะ แต่ขอให้เสร็จภายในวันที่ สิบ ตุลานะคะลูก สิบ ตุลา เพราะหลังวันที่ สิบ ตุลาเราจะไม่สามารถเข้าสอบได้แล้วนะคะ ระบบจะปิดนะ อ่า อันนี้ก็คือรูปแบบของการสอบออนไลน์ปลายภาคของโรงเรียนกิติยานะคะ เด็กๆ ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่า ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้เข้ามาแล้วประมาณ สิบสี่ คนนะคะ สิบสี่ คน อ่ะ สิบสี่ คน เดี๋ยวคุยขอพูดถึงเนื้อหารายวิชาภาษาไทยที่เด็กๆจะสามารถเตรียมตัวได้นะคะ ก่อนสอบเนาะ ส่วนมากจะเป็นเนื้อหาที่คุณครูสอนผ่านมาแล้วทั้งนั้นเลยนะลูก สอนผ่านมาแล้วทั้งนั้นเลยเนาะ ขออนุญาตแชร์ โอเค อ่ะ อันนี้นะคะ เด็กๆสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจของโรงเรียนนะลูก เขาจะลงเนื้อหาการสอบของทุกรายวิชาเลยนะคะ อันนี้ในรายวิชาวันนี้คุณจะขอพูดแค่ในรายวิชาภาษาไทยนะว่าจะเอาเนื้อเรื่องไหนมาออกข้อสอบบ้างนะคะลูก ในรายวิชาภาษาไทยจะมีข้อสอบทั้งหมด สี่สิบ ข้อนะคะ สี่สิบ ข้อ อ่าก็จะมีคำศัพท์นะลูกคำศัพท์ก็จะหยิบมาจากสามบทนี้นะคะสามเรื่องนี้ก็คือวิชาเหมือนสินค้านะคะลูกที่อยู่ในลำนำนะคะพ่อค้าจากมอตมะอ่ะยากแล้วนะถ้าหยิบคำศัพท์มาจากสองเรื่องนี้แสดงว่าเด็กๆต้องไปดูสมุดคำศัพท์นะคะที่ขุยเคยให้หาความหมายและส่งนะคะลูกตรงนี้นะคะแต่ถ้าใครยังไม่เคยทำส่งเลยตรงนี้จะมีปัญหาแน่นอนนะคะจะไม่มีตัวที่จะให้อ่านนะอ่าก็คือวิชาเหมือนสินค้าพ่อค้าจากมอตมะนะคะแล้วก็คนละไม้คนละมืออ่า อันนี้ก็คือคำศัพท์นะคะลูกคำศัพท์จะมาจากสามบทนี้นะคะเด็กๆไปอ่านคำศัพท์ได้เลยนะคะลูกส่วนหลักการใช้ภาษานะคะหลักการใช้ภาษาก็จะมีเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนะคะไปดูมาให้ถูกต้องไปดูชื่อไปดูการใช้เครื่องหมายวรรคตอนแต่ละอย่างว่าเขาใช้ยังไงนะลูกที่สำคัญคือชื่อนะคะชื่อเครื่องหมายเป็นลักษณะยังไงปรัสนีเป็นลักษณะยังไงอัศเจรีเป็นอย่างไร อ่าบุพสัญญาเป็นอย่างไรใช้อย่างไรนะคะลูกอ่าทีนี้ก็เป็นคำควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำอักษรนำคำบุพบทนะคะลูกคำบุพบทคือคำที่ใช้นำหน้าบทนะคะอันนี้เราสอนกันมาแล้วนะคะ เนี่ยคุยห่วงเรื่องนี้มากเลย ห่วงเรื่องประโยคและส่วนประกอบของประโยคเพราะว่า เอ่อที่เราสอนกันมาแล้วหลังเรียนคะแนนของเด็กๆเนี่ยในเรื่องนี้ไม่ค่อยจะดีนะคะไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะผ่านเกณฑ์กันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะคะให้ไปศึกษามานะลูก ส่วนประกอบประโยคและส่วนประกอบของประโยคนะคะเราต้องสามารถแยกให้ได้ว่าคำไหนเป็นประธานคำไหนเป็นกริยาคำไหนเป็นกรรมนะลูกอ่าแล้วก็จะมีประโยคเพื่อการสื่อสารประโยคคำถามประโยคคำสั่งประโยคปฏิเสธประโยคแสดงความต้องการประโยคขอร้องนะคะตัวนี้อันนี้คือออกข้อสอบนะคะอ่ะทีนี้
ค่ะ อันนี้ที่ให้ให้ปริ้นหรือเปล่าคะหนูหนูปริ้นมาแล้วอะค่ะ
อันไหนคะลูก
อันนี้ที่ที่ส่งไปในร้านผู้ปกครองอะ
อ๋อใช่ใช่ ไอ้ที่เป็นเอ่อกระดาษแล้วให้เขียนแยกส่วนประกอบของประโยคใช่ไหม ใช่ไหมคะลูก
ไม่ใช่ค่ะ
อันอันไหนอ่ะอันไหนที่ให้ปริ้นอ่ะ
ใบใบทั้งหมดอะค่ะใบเนื้อหาข้อสอบที่คุณครูมันเหมือนอันที่คุณครูส่งไปในไลน์เลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละลูกคล้ายๆกันนะคะคล้ายๆกันเนาะอ่ะโอเคทีนี้นะคะ อ่ะทีนี้ เอ่อเป็นการอ่านจับใจความอ่านจับใจความก็คือการตอบคำถามของเรื่องนะลูกว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรหยิบมาอยู่สี่บทด้วยกันนะคะลูกสี่บทด้วยกันก็คือคนละไม้คนละมือเด็กๆก็ไปดูว่าครอบครัวของตั้มเนี่ยเขาทำอะไรบ้างไปอ่านให้เข้าใจนะคะภัยเงียบก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับของเด็กหญิงอะไรเด็กหญิงแพนเค้กใช่ไหมที่ติดต่อเอ่อกับเพื่อนที่ไม่รู้จักทางแชทอ่าอันนี้ก็ภัยเงียบนะคะวิชาเหมือนสินค้า อันนี้ก็เกี่ยวกับการศึกษาหาความรู้เป็นบทประพันธ์นะคะลูกอ่ากาบยานีสิบเอ็ดเนาะแล้วก็เรื่องสุดท้ายเพิ่งเรียนจบกันไปเลยก็คือพ่อค้าจากมอตมะนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็น ในส่วนที่ตอบคำถามว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ เป็นการอ่านใจความของเรื่องแล้วเอามาตอบคำถามนะคะอ่าแสดงว่าเด็กๆจะต้องเข้าใจในเรื่องของสี่เรื่องนี้ก็คือคนละไม้คนละมือภัยเงียบวิชาเหมือนสินค้าแล้วก็พ่อค้าจากมอตมะโอเค อันนี้คือเนื้อหาข้อสอบของรายวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆสามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะ อ่านเพิ่มเติมศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ โอเคไหมคะ ประมาณนี้อ่ะ ถ้า แคปไว้เลยก็ได้ค่ะลูกแคปหน้าจอไว้เลยก็ได้ค่ะ ว่าวิชาภาษาไทยเนี่ยออกข้อสอบวิชาอะไรบ้าง ออกอะไรบ้างนะ แคปไว้เลย
คุณครูคะถ้ามีใบที่ปริ้นแล้วไม่ต้องแคปได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะ ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องก็ได้นะ อ่ะโอเค อันนี้คือ อันนี้คือเนื้อหาข้อสอบนะคะลูก อันนี้คือเนื้อหาข้อสอบของป ห้า เราเนาะ โอเค ประมาณนี้ แจ้งเพื่อทราบนะคะ แจ้งเพื่อทราบ โอเค ตอนนี้เข้ามาแล้ว สิบเจ็ด คนนะคะ เดี๋ยววันนี้ขุยจะยังไม่ได้ลงเนื้อหาใหม่ให้ แต่จะพาทำ เดี๋ยว เดี๋ยวเค้กอะไร เดี๋ยวเค้กอะไรลูก ต่อต่อ อ่า โอเค ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะลงทักษะนะคะ ให้จบนะคะ ให้จบเรื่องก้าวให้ไกลไปให้ถึง เดี๋ยวสัปดาห์หน้า เดี๋ยวขุยจะเอาเนื้อหาที่จะออกข้อสอบมาทบทวนให้นะคะ ในสัปดาห์หน้าเนาะ วันนี้ขุยก็จะขอลงทักษะให้จบนะคะ ทักษะเราจะจบถึงแค่หน้า เดี๋ยวขอเชื่อม iPad สักครู่นะลูก จะไม่มีภาระงานแล้วนะ สัปดาห์หน้านะคะ ภาษาไทย เมื่อวานคุยมีปัญหากับการแชร์ iPad ห้องป ห้าทับสี่คุยแชร์ iPad ไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะแชร์ได้ไหมนะ โอ้ ไม่มีปัญหาได้ อ่ะ โอเค ก็คือ ในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดของเราจะจบอยู่ที่หน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะลูก เจ็ดสิบเอ็ด นะ ทุกคนจะต้องทำงานในทักษะนะคะ ถึงหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะลูก เจ็ดสิบเอ็ด เนาะ อ่า วันนี้เราจะมาเก็บตกทักษะภาษาให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะไม่มีงานแล้วนะคะ ในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ อ่า เราก็จะไม่มีงานแล้ว เราถึงหน้านี้กันแล้วเนาะ อ่า แล้วเรามาดูต่อกันเลยค่ะเด็กๆ หน้าที่เท่าไหร่เนี่ยเอ่ย หน้าที่หกสิบแปดค่ะ เด็กๆเอาทักษะภาษาขึ้นมา เอาทักษะภาษาขึ้นมาค่ะลูกเร็ว วันนี้เราจะต่อทักษะภาษาให้จบนะคะ เราจะต่อทักษะภาษาให้จบแล้วให้เด็กๆรู้ไว้เลยนะ คนที่ไม่เคยส่งงานสักครั้งเลยนะลูก คะแนนคุณก็จะเป็นศูนย์ทุกช่องเลยนะคะ ทักษะภาษานะคุณบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ก็จะไม่สามารถตัดเกรดในภาคเรียนที่หนึ่งได้จนกว่าจะเคลียร์งานให้คุณครูนะขุยแจ้งไว้ก่อนนะคะ คุณอย่าทำเป็นเล่นนะ ตอนนี้งานถึงหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดเลยนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ ต่อให้จบเลยนะคะ ใครยังไม่หยิบทักษะภาษาขึ้นมา หยิบขึ้นมาให้เรียบร้อยค่ะลูก แล้วมาดูข้อนี้กันค่ะ เขาบอกว่า
คุณครูค่ะไปเอาทักษะแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
อ๋อ อ่ะไปหยิบมาค่ะ ไปหยิบทักษะขึ้นมาค่ะลูก วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะที่ลงทักษะที่เหลือก็คือให้เด็กๆเคลียร์งานเลยนะคะ ทักษะจะลงถึงหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดเท่านั้นในภาคเรียนที่หนึ่งนะ แจ้งไว้ก่อนเลยนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นการทบทวนเนื้อหาที่จะสอบนะลูก อ่ะมา เปิดไปที่หน้าหกสิบแปดก่อนนะคะ หน้าหกสิบแปด ใครที่ไม่เคยส่งงานเลยนะคะ คุณรู้ตัวคุณเลยนะคะ ว่าเกรดคุณไม่ออกแน่นอนนะ ถึงคุณจะสอบครั้ง
คุณครูคะของวันนี้กับเมื่อวานเดี๋ยวส่งพร้อมกันได้ไหมคะเมื่อวานเราลืมถ่ายส่งอะ
ได้ลูก ได้ค่ะ รีบเคลียร์เลยนะคะ เด็กๆ หลายคนที่เข้าเรียนตอนนี้ก็ไม่ส่งงานก็มีนะคะ อ่ามาดูข้อนี้เขาบอกว่าสืบเนื่องมาจากเป็นบทอ่านเสริมนะลูก ลูกยางเดินทางนะ เขาบอกว่าสมมุติว่านักเรียนเป็นลูกยางน้อย อ่ะสมมุติว่าตัวเองเป็นลูกยาง อ่ะที่เกิดความท้อแท้ นักเรียนจะนึกถึงสิ่งใดที่ทำให้เกิดกำลังใจ อดทน ภาคเพียรไปสู่ความสำเร็จ เขียนเล่าความรู้สึก ของนักเรียน อ่าคิดถึงตัวเอง นึกภาพตัวเองไปสิ ตอนที่เป็นลูกยางไปตกในที่อะไรคะ พื้นดินที่มันแห้งแล้งใช่ไหมอ่า พื้นดินที่มันแห้งแล้ง ต้องพยายามที่จะซอน อ่า ชอนชัยเนี่ยลากตัวเองลงไปเพื่อดูดซับน้ำเนี่ย มันเกิดความยากลำบาก มันเกิดความอะไร อ่า มันเกิดความท้อแท้ นะคะ เราจะนึกถึง อะไรที่จะเป็นกำลังใจของเรา อ่า ไอวี่จะนึกถึงอะไรคะ ถ้าเป็นตัวเอง ตัวเองจะนึกถึงอะไร นึกถึง
รู้สึก รู้สึกเอ่มต้องมีกำลังใจหรือว่าหรือว่ามุ่งมั่นนะคะ
อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ ก็คือในเรื่องเนี้ย ก็คือในลูกยางน้อยเนี่ย เขารู้สึกท้อแท้ใช่ไหม ในการที่เขาเลือกที่จะมาเจริญเติบโตในพื้นที่แห้งแล้งเนี่ย แต่ว่ามันเป็นยังไงคะลูก แต่ว่าดินเนี่ยมันก็แข็งกระด้างเหลือเกินนะคะ กว่าจะชอนชัยลากลงไปดูดน้ำดูดอะไรได้เนี่ย มันก็ลำบากมากใช่ไหม อ่ะ ทีนี้ เขาก็นึกถึงคำของแม่ อ่า เขาแววคำสอนของแม่ใช่ไหม ว่าเราตัดสินใจเลือกอะไรลงไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดใช่ไหม แต่ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ย ตอบให้ตรงประเด็นนะคะ แต่ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ย นักเรียนจะนึกถึงอะไร อ่า ถ้าเป็นนักเรียนนะคะลูก นักเรียนจะนึกถึงอะไร ถ้าเป็นตัวนักเรียนเองอะนักเรียนจะนึกถึงอะไร
พูดถึงแม่เหรอคะ
นึก อ่านึกถึงแม่ก็ได้ นึกถึงอะไร นอกจากแม่ นึกถึงคะแนน นึกถึงเกรดที่จะออกมา <laughs> อะไรแบบประมาณนี้ไหมอ่าโอเคคุยอ่ะอันนี้ให้เด็กๆแสดงความคิดของนักเรียนเองนะคะ อ่าปังปอนปังปอนบอกว่านึกถึงอะไรปังปอนเขียนมา ปังปอนจะแบบสอบแล้วถูกขอชาติแบบก่อน นึกถึงน้อง อ่า โอเค ปังปอนนึกถึงน้องนะคะ ไม่แน่ใจว่าปังปอนนึกถึงน้องเอ่ออย่างไรนะคะ ก็อธิบายให้ชัดเจนนะคะ เล่าความรู้สึกของนักเรียนนะคะทำไมถึงถึงรู้สึกน้อง รู้สึกถึง อ่า นึกถึงน้องแล้วเกิดความแบบอดทน เกิดความภาคเพียรไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะคะ อันนี้ก็ อ่านไม่รู้เรื่อง เมื่อกี้ใครคุยอ่านชื่อไม่ทัน ที่บอกว่าอ่านไม่รู้เรื่อง อ่ะที่เราไม่รู้เรื่องเพราะว่าเรายังไม่เข้าใจเรื่องลูกยางเดินทาง แสดงว่าไม่ไม่ได้เข้าเรียนวิชาภาษาไทยคุยหรือเปล่าคะลูกอ่ะขอทวนอีกนิดนึงนะคะ เรื่องลูกยางเดินทางเนาะอันนี้ก็คือ
หนูเข้าอยู่นะคะ
เข้าอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ใครบอกว่าอ่านไม่รู้เรื่อง อ๋ออ่านตัวหนังสือ
หนูไม่ได้บอก
อ่านตัวหนังสือปังปอนไม่รู้เรื่องใช่ไหม <laughs> อ่ะโอเค ไม่แน่ใจเมื่อกี้คุยไม่ทันว่าใคร นึกว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งลบจะลูกนึกว่าการเติมเกม อ๋อ <laughs> ปังปอนเหรอ นึกว่าการเติมเกม อ่ะไม่ใช่ค่ะลูกไม่ใช่ค่ะ อ่ะโอเค เด็กๆไม่ต้องกลัวนะ ส่งงานนะส่งมาไว้เลยนะคะ ลูกขุยเช็คแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะลูก ขอแค่ส่งนะคะ เดี๋ยวขุยจะตรวจให้นะลูก อ่ะขอแค่ส่งมานะคะ ตอนนี้ อ่ะโอเค ข้อนี้นะคะ นึกถึงคุณครูอ่าโอเคค่ะลูกนึกถึงคุณครูขอบคุณค่ะที่นึกถึงคุณครูนะคะ นึกถึงคุณครูแล้วก็จะมีความอดทนภาคเพียรแล้วจะทำงานให้บรรลุสู่ความสำเร็จแล้วเกรดจะได้เกรดสี่ใช่ไหมลูกโอเคค่ะ ขอบคุณที่นึกถึงคุณครูนะคะอ่ะโอเค ข้อนี้ข้ามนะ ข้ามนะคะ อ่ะโอเคคุยขอข้าม ต่อไป มาดูข้อนี้ค่ะลูกมาดูข้อนี้นะคะ ข้อนี้เขาให้เขียนนะคะลูกเขาให้เขียน ตัวเลขนะคะเรียงลำดับนะคะเรียงลำดับการปฏิบัติในการพูดแสดงความคิดเห็น แล้วนำมาเขียนใหม่นะคะอ่าลำดับให้ถูกต้องนะคะอันนี้จะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีของนักเรียนนะคะลูก ปุ๋ยไม่ได้เอาตัวอย่างหน้าหนังสือมามันจะอยู่ท้ายเรื่องก้าวให้ไกลไปให้ถึงนะคะมันจะมีการปฏิบัติในการพูดและการเขียนแสดงความคิดเห็นใครที่มีหนังสือตอนนี้เปิดไปท้ายบทก้าวให้ไกลไปให้ถึงให้หน่อยลูก เรามาเรียงลำดับตัวนี้พร้อมกันค่ะว่าข้อใด มาก่อนนะคะเด็กๆต้องเอาหนังสือขึ้นมาประกอบด้วยนะลูก
อยู่หน้าที่เท่าไหร่หรอคะ
มันจะอยู่ท้ายเรื่องก้าวให้ไกลไปให้ถึงนะขุยจำหน้าไม่ได้ค่ะลูก มันจะมีเกี่ยวกับ ข้อปฏิบัติในการพูดและเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะในหนังสือภาษาพาทีนะคะ ท้ายเรื่องก้าวให้ไกลไปให้ถึงอ่าปังปอนเติมให้แล้วปังปอนบอกว่าข้อสามมาก่อน
เจอแล้วค่ะ
อ่าปังปอนบอกว่าข้อสามมาก่อนถูกไหมคะข้อสามมาก่อน
ตรงหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
อ่าหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดข้อแรกคืออะไรอ่านให้คุยฟังหน่อยค่ะไอวี่
หรือเปล่า เออใช่ค่ะ ข้อแรกคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรมีเนื้อหาอย่างไร ข้อที่สองผู้ส่งสารมีความ เอ้ยเราอ่านกันหรือเปล่า ถือว่าไม่น่าใช่
ด้านล่าง อันด้านล่าง
อันด้านล่างลูกอันด้านล่างอันด้านล่างค่ะ การปฏิ
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
การปฏิบัติ
จับอันที่หนึ่งคือจับประเด็นและเรียงลำดับสำคัญเนื้อหา
อ่าโอเค
อัน
อันที่หนึ่งก็คือจับประเด็นใช่ไหมคะ อ่าอันที่หนึ่งอ่าปังปอนเขียนไปแล้วคือข้อที่สามแล้วตามด้วยข้อไหนคะลูก
อันที่สามคือแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุ
ข้อสี่
อย่างมี
อ่า อย่างมี
แสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลและเป็นธรรม
ชัดเจนถูกต้องอ่าโอเคต่อไป
ห้า ใช้ถ้อยคำสุภาพหลีกเลี่ยงการใช้คำรุนแรงท้าทายและล่วงเกิน
ตามที่ปังปอนเขียนเลยไหม แล้วปังปอนเรียงถูกไหมเนี่ย ข้อไหนมาก่อน
ใช้ถ้อยคำสุภาพก็บางปอนทำถูกเออเรียงถูกแล้วค่ะ
อ่าปังปอนเรียงถูกแล้วใช่ไหมโอเค ข้อแรกนะคะก็คือข้อที่สามใช่ไหมข้อที่สาม ก็คือจับประเด็น
ให้เขียนลงไปข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเอาข้อสามขึ้นมาก่อนนะคะจับประเด็นสำคัญและเรียงลำดับเนื้อหานะคะแล้วก็ตามด้วยข้อที่สี่ก็คือแสดงความคิดเห็นให้ตรงประเด็นนะคะมีข้อมูลอ้างอิงชัดเจนถูกต้องนะคะแล้วตามด้วยข้อที่ห้าก็คือแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลและเป็นธรรมแล้วตามด้วยข้อที่สองนะคะก็คือใช้ถ้อยคำสุภาพหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงท้าทายและล่วงเกินนะคะสุดท้ายก็คือมีมารยาทในการพูดและการเขียนอ่ะ ทีนี้พอเราเรียงแล้วนะคะ เราเรียงแล้วใช่ไหม ก็จะเป็นสามสี่ห้าสองหนึ่งใช่ไหม ทีนี้เราก็เอามาเรียงใหม่ค่ะลูก เราก็เอาข้อที่สามเนี่ยมาเติมลงไปก่อนเป็นข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สามก็คืออะไร เดี๋ยวครูลบปากกาก่อน ข้อที่สามก็คือ จับประเด็น อ่า เอาเอาข้อสามขึ้นมาก่อนค่ะลูกลอกใหม่เลยนะคะ จับประเด็นสำคัญใช่ไหม จับประเด็นสำคัญและเรียงลำดับเนื้อหา อ่า ก็ประมาณนี้นะคะลูก อันนี้ก็เป็นข้อสามใช่ไหมอ่า ข้อสามแล้วตามด้วยข้ออะไรนะเมื่อกี้ ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อสอง ข้อหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็เขียนลอกลงไปใหม่ เดี๋ยวอันนี้ให้เด็กๆทำหลังจากเรียนเสร็จแล้วแล้วกันเนาะ คุยจะขอข้ามข้อนี้ โอเคไหมคะ ขอข้ามนะ อ่ะ โอเค อันนี้เราทำแล้วเมื่อวาน อันนี้ให้ทำแล้วนะคะ เมื่อวาน อันนี้เป็นของเมื่อวาน อ่ะ ทีนี้ อันนี้เพิ่มเติม อันเนี้ยจะเป็นการเขียนนะคะลูก เขียน เขียนอะไร เขียนบันทึกการอ่านจากเรื่องลูกยางเดินทาง หรือเรื่องอื่นๆนะคะ อ่ะ มีช้อยให้เลือกสองช้อย สีขุยทำไมขุยสแกนมาแล้วเป็นสีแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะ อ่ะ เราจะเขียนบันทึกการอ่านเรื่องลูกยางเดินทางก็ได้ หรือเราจะเขียนบันทึกการอ่านเรื่องอื่นๆก็ได้ที่เราสนใจ เราชอบอ่านการ์ตูนมังงะอะไรอย่างเงี้ย เราอยากจะมาเขียนก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆเนาะ ก็อันนี้นะคะ วันเดือนปี วันเดือนปีวันนี้ก็คือเป็นวันที่เด็กๆไปอ่านหนังสือ สมมุติว่าเด็กอ่านวันนี้ใช่ไหม ถ้าเด็กอ่านวันนี้ เด็กๆก็เขียนว่าเป็นวันที่ยี่สิบสาม ไม่ใช่ยี่สิบสามตุลา ตอนนี้เดือนกันยายนอ่ะ ยี่สิบสามกันยาหกสี่ อ่า ชื่อเรื่อง ถ้าใครไม่อยากไปอ่านเรื่องอื่น จะอ่านเรื่องลูกยางเดินทาง ก็เขียนว่าลูกยางเดินทาง อ่านเรื่องอื่นก็ได้นะคะ
คุณครูคะหนูเอาเอาลูกยางเดินทางได้ไหมคะ
ได้ค่ะลูก ได้ค่ะ อ่า ทีนี้เรื่องลูกยางเดินทาง เขาพบผู้แต่งไหม ไม่มีเนาะ ที่ดูในหนังสือเขาไม่ได้เขียนนามปากกาของผู้แต่งเลย เราก็เขียนคำว่าไม่ปรากฏนามผู้แต่งนะคะ แต่ถ้าใครใช้หนังสือเล่มอื่นในการบันทึกการอ่านเนี่ย เราก็ เราก็เขียนผู้แต่งลงไปนะลูก อ่า ทีนี้เราก็เขียนสรุปเนื้อเรื่องย่อๆนะคะ ก็บอกว่าในฤดูฝนเนี่ย อ่า ในโทษทีค่ะ ในฤดูร้อนนะคะ ในฤดูร้อนก็จะมีลมพัดลูกยางเนี่ยปลิวไปตามกระแสลม บางลูกก็ตกริมน้ำ บาง บางลูกก็ตกใกล้แม่ บางลูกก็ตกริมบึง ดงไม้ใกล้บ้านคนตามที่ตัวเองชอบ ลูกยางลูกสุดท้ายเนี่ยล่อนลงตรงรอยแตกระหว่างถนน กับท้องนาอันแห้งแล้งเราก็เขียนเรื่องไปนะคะเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนต้นอ่อนก็งอกรากก็ชอนชัยหาอาหารและน้ำอย่างยากลำบาก เพราะดินแข็ง
คุณครูค่ะ สรุปเนื้อเรื่องคือให้ให้ย่อใช่ไหมคะ
ใช่ให้ย่อเนี่ยที่คุยกำลังคุยกำลังย่อให้ฟังอยู่นะคะหรือเราจะไปย่ออย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะลูกยางเนี่ยเริ่มท้อแท้แต่ก็นึกถึงคำสอนของแม่ให้ตั้งใจในให้ตั้งใจทำในสิ่งที่
โอเคค่ะ
ทำให้ดีที่สุดลูกยางก็ไม่ยอมแพ้ก็อดทนนะคะอ่าภาคเพียร จนฤดูฝนมาถึงรากก็เป็นยังไงก็ชายดินพบความอุดมสมบูรณ์ก็ทำให้ต้นยางเนี่ยเจริญเติบโตนะคะแม้ฤดูกาลเปลี่ยนไปหัวใจของนักสู้ต้นยางน้อยก็ยังคงไม่ยอมแพ้ อ่าอันนี้คุยย่อมาให้สั้นๆนะคะลูก ข้อคิดที่ได้จากเรื่องเราก็ใส่ลงไป แล้วก็ส่งอะไรคะลูก ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ เด็กๆหลายคนให้ข้อคิดมาดีมากนะคะ
เออมีความอดทนไม่ไม่ท้อถอยค่ะ
อ่าโอเคเมื่อเราตัดสินใจทำสิ่งใดไปแล้วนะคะลูกก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะคะถึงจะพบปัญหาหรืออุปสรรคก็ไม่ยอมแพ้ไม่ท้อแท้อดทนพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองในเรื่องลูกยางเดินทางอ่ะทีนี้ผู้บันทึกล่ะผู้บันทึกเป็นใครผู้บันทึกก็เป็นชื่อนักเรียนนะคะลูกผู้บันทึกก็เป็นชื่อนักเรียนนะคะก็เขียนชื่อตัวเองนะคะอ่ะอันนี้กุยเป็นคนบันทึกนะคะกุยก็จะเขียนชื่อกุยเนาะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือบันทึกการอ่านนะลูกบันทึกการอ่านเนาะ ต่อไป อันนี้คัด ลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดอันนี้ไม่เยอะคัดหมดเลย อย่าลืมสำคัญนะคะต้องเป็นตัวบรรจง ครึ่งบรรทัดนะคะบางคนก็เขียนมาครึ่งบรรทัดอยู่หรอกแต่ไม่บรรจงให้คุณครูเลยนะคะ รีบๆทำมาอันนี้เป็นการฝึกเขียนนะลูกเป็นการฝึกเขียนเนาะดังนั้นหน้านี้จะต้องเป็นยังไง จะต้องสวยนะคะตัวหนังสือจะต้องสวยเนาะโอเค อ่ะ จบ เนื้อหาของภาคเรียนที่หนึ่งแล้วก็แบบฝึกหัดของเราในภาคเรียนที่หนึ่งนี้นะคะลูกถึงหน้าไหนเอ่ย ถึงหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด พอดีนะคะ ภาระงาน ในภาคเรียนที่หนึ่งของเรา โอเคไหมตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบนาทีเดี๋ยวคุยจะขอแคปชื่ออ่าคนเข้าเรียนก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วจะให้เด็กๆไปทำงานส่งคุณครูสัปดาห์หน้านะคะลูกสัปดาห์หน้าก็จะเป็นการทบทวนเนื้อหาที่จะสอบปลายภาคเนาะก็จะไม่มีภาระงานเพิ่มเติมนะคะก็จะไม่มีภาระงานเพิ่มเติมแล้วนะคะให้เด็กๆได้พักผ่อน อุ้มใจนะคนที่ไม่เคยส่งงานเลยนะปุ๋ยหนักใจมากอยู่นะคะลูกเพราะว่าอะไร เพราะปกติ
ส่งอยู่นะคะ
จ้าส่งอยู่ค่ะไอวี่แต่ว่าเพื่อนคนอื่นนะลูกปุ๋ยแจ้งไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าภาระงานปุ๋ยไม่เยอะนะปุ๋ยให้ทำแค่วันละหน้าเองนะลูกวันละหน้าสองหน้าเองนะถ้าเรามีความรับผิดชอบเราทำงานส่งเสมอ
บางวันก็สามหน้านะคะ
เออสามหน้าไม่เยอะไม่เยอะกว่านั้นหรอกลูก ที่ทำก็ง่ายๆใช่ไหม อ่ะเปิดหน้าจอเช็คชื่อหน่อยค่ะลูก เปิดหน้าจอเช็คชื่อกันหน่อย อ่ะโอเค หนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว โอเค ทักษะภาษานะลูกถึงหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะเจ็ดสิบเอ็ดนะลูกนะ โอเคใครที่ยังไม่ทำเลยนะคะลูกต้องย้อนกลับไปทำตั้งแต่หน้าแรกมาก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่ส่งเลยก็จะไม่มีคะแนนนะทีนี้นะปุ๋ยบอกไว้ก่อนนะคะลูก บอกไว้ก่อนเนาะ อ่ะโอเคประมาณนี้ค่ะเด็กๆออกไปทำงานส่งได้ค่ะลูกขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ค่ะ